เจ้าหมาขี้เลือนกำลังนอนหลับอยู่ ต้องเจอนี่ อะไรติดคอ หิวน้ำหิวน้ำจริงๆเลยอุ้ยทำไมมันหิวอย่างนี้เนี่ยโอ้ยกินเท่าไหร่ก็กินไม่อิ่มสักทีนะ กินคอมพิวเตอร์ เจ้าหมาขี้เลือนนั่นกำลังจะกลายพันธุ์แล้วเฮ้ยนายกินเยอะแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อของให้กินอีกเฮ้ยนั่นมันหมาดิทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นโอ้ไม่คนเห็นซะแล้วหิวแล้วก็ พวกเราหนีเร็วเข้ามันกินรถเขาไปแล้วโอ้โหรถถังหิวพอดีเลย มันพังรถแล้วเฮ้ยนั่นมันเพื่อนฉันนี่เพื่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันเจอตัวปัญหาละนี่ต้องเจอใบก้อนโอ้ my god ขึ้นไส้ เย้ ขอบใจนะเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน